สำหรับในโลกออนไลน์นะครับมักจะมีการตั้งคำถามและพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องต่างๆที่น่าสนใจหนึ่งในหัวข้อที่ได้รับความสนใจเป็นพิเศษคือทำไมคนญี่ปุ่นถึงชอบประเทศไทยคำถามนี้ได้เปิดโอกาสให้ผู้คนจากหลากหลายเชื้อชาติได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวหนึ่งในคำตอบที่ได้รับความสนใจจากผู้ใช้งานจากชาวอาเซียนคนหนึ่งคือเขาได้อธิบายว่ามุมมองเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างสังคมญี่ปุ่นและสังคมไทยจะสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตวัฒนธรรมและทัศนคติที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเขาเริ่มต้นด้วยการกล่าวว่าเมืองไทยกับญี่ปุ่นเหมือนเป็นคนละโลกกันเลยนั่นหมายความว่าสังคมของทั้งสองประเทศมีความแตกต่างกันเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในเรื่องของวัฒนธรรมการใช้ชีวิตและกฎระเบียบที่แต่ละประเทศยึดถือจากประสบการณ์ส่วนตัวของฉันซึ่งเคยได้อาศัยอยู่กับครอบครัวชาวญี่ปุ่นนั่นทำให้เขาเห็นความแตกต่างที่เด่นชัดระหว่างสองวัฒนธรรมญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีความเคร่งครัดในระเบียบวินัยสูงทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎเกณฑ์ที่วางไว้และผู้คนต้องปฏิบัติตามระเบียบแบบแผนที่สังคมกำหนดไว้อย่างเคร่งครัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานการใช้ชีวิตประจำวันหรือแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นการเข้าคิวการทิ้งขยะหรือการใช้บริการขนส่งสาธารณะในทางตรงกันข้ามประเทศไทยขึ้นชื่อเรื่องความยืดหยุ่นคนไทยมีแนวคิดที่ค่อนข้างตามสบายและไม่ได้เคร่งครัดกับกฎระเบียบมากนักคนไทยส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายและการใช้ชีวิตที่ไม่ตึงเครียดเกินไปนี่จึงเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้ชาวญี่ปุ่นรู้สึกว่าเมืองไทยเป็นสถานที่ที่สามารถผ่อนคลายได้และใช้ชีวิตได้อย่างอิสระมากขึ้นอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกกล่าวถึงคือความแตกต่างในเรื่องของอัธยาศัยไมตรีของผู้คนผู้ตอบกระทู้ตั้งข้อสังเกตว่าคนญี่ปุ่นโดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆมักจะมีบุคลิกที่ดูเคร่งขรึมและไม่ค่อยสุงสิงกับคนที่ไม่รู้จักการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลถือเป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะในพื้นที่สาธารณะคนญี่ปุ่นจะให้ความเคารพในเรื่องของความเป็นส่วนตัวของกันและกันเป็นอย่างมากแม้แต่กับเพื่อนหรือคนรู้จักพวกเขาก็อาจจะไม่แสดงความสนิทสนมในที่สาธารณะมากนักในทางกลับกันคนไทยเป็นมิตรและเข้าถึงง่ายกว่าคนไทยจำนวนมากสามารถพูดคุยและสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนแปลกหน้าได้ง่ายโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่เอื้ออำนวยเช่นในตลาดร้านอาหารหรือแม้แต่ระหว่างการเดินทางคนไทยก็จะมีแนวโน้มที่จะช่วยเหลือผู้อื่นและสามารถพูดคุยกับคนที่เพิ่งรู้จักได้โดยไม่รู้สึกอึดอัดซึ่งทำให้บรรยากาศโดยรวมของเมืองไทยดูอบอุ่นและเป็นกันเองมากกว่าและนอกจากนี้นะครับผู้ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นยังเน้นย้ำให้เห็นถึงอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญนั่นก็คือระดับของความกดดันในสังคมญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีการแข่งขันสูงมากผู้คนต้องเผชิญกับแรงกดดันจากการทำงานการศึกษาและความคาดหวังจากสังคมนั่นจึงอาจทำให้เกิดความเครียดสะสมสูงคนญี่ปุ่นจำนวนมากต้องใช้ชีวิตตามมาตรฐานที่เข้มงวดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานหนักการรักษามารยาทในที่สาธารณะหรือการปฏิบัติตามบทบาททางสังคมที่ถูกกำหนดไว้แต่ในทางกลับกันเมืองไทยถูกมองว่าเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลายมากกว่าชีวิตในไทยมีความยืดหยุ่นและมีอิสระมากขึ้นผู้คนสามารถแสดงออกได้อย่างเปิดเผยมากกว่า และไม่ต้องเคร่งเครียดกับกฎระเบียบหรือบทบาททางสังคมมากนัก นี่อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้ชาวญี่ปุ่นจำนวนมากเลือกที่จะมาเที่ยว หรือแม้กระทั่งย้ายมาอาศัยอยู่ในเมืองไทยหลังเกษียณ เพราะพวกเขารู้สึกว่าที่นี่สามารถให้ชีวิตที่สมดุลและสงบสุขได้มากกว่าบ้านเกิดของตนเอง ทั้งหมดนี้เมืองไทยยังสะท้อนให้เห็นว่าทำไมชาวญี่ปุ่นจำนวนมากถึงชื่นชอบประเทศไทย เพราะเมืองไทยไม่ได้มีเพียงแค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่ยังเป็นสถานที่ที่สามารถให้ความรู้สึกในการเป็นอิสรภาพ และมีความสุขที่แตกต่างจากชีวิตที่เต็มไปด้วยกฎเกณฑ์และความเคร่งครัดในญี่ปุ่น เมืองไทยจึงเป็นเหมือนโลกอีกใบที่เปิดโอกาสให้พวกเขาได้เข้าสัมผัสกับวิถีชีวิตที่ผ่อนคลาย และเป็นธรรมชาติมากขึ้น ครับผมและหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวอาเซียนได้แห่กันเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ โดยความคิดเห็นแรกบอกว่า ญี่ปุ่นเขาคงเบื่อความเป็นระเบียบที่มันซ้ำซากจำเจรูปแบบเดียวกันไปหมด มาเมืองไทยอะไรๆก็ได้ทำเหมือนการได้ออกนอกกรอบ ประเทศเขามีครบแทบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือสถานที่สวยงามต่างๆ ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันเป็นคนญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยมา สิบสอง ปีแล้ว และฉันก็รู้สึกแบบเดียวกับทุกคนในวิดีโอนี้คนไทยใจดีและให้เกียรติมาก แน่นอนว่ามีคนเลวอยู่ทุกหนทุกแห่งในโลกนี้เช่นกัน อย่างไรก็ตามมันน้อยมากฉันยังรู้สึกปลอดภัยเมื่อได้อยู่ในกรุงเทพและเมืองอื่นๆ อาหารของพวกเขาอร่อยค่าครองชีพไม่แพงและรวมถึงที่นั่นยังมีบรรยากาศที่ผ่อนคลาย ฉันสามารถแสดงความคิดเห็นที่แท้จริง และเป็นตัวของตัวเองได้ โดยไม่ต้องสวมหน้ากากอนามัยหลายชั้น ประเทศไทยที่นั่นสวยงามเช่นกัน อย่างไรก็ตามฉันรักญี่ปุ่น ซึ่งเป็นบ้านเกิดของฉันเหมือนกัน แต่ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้นในประเทศไทย ฉันโชคดีที่ฉันเป็นคนญี่ปุ่น และฉันโชคดีที่ได้มาอยู่ในประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อไป สิ่งที่น่ารักที่สุดเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้สำหรับฉันคือการได้เห็นชีวิตของผู้คนดีขึ้น และมีความสุขจากการใช้ชีวิตในต่างประเทศ ฉันเชื่อมั่นอย่างยิ่งในการออกจากประเทศของคุณ และไปหมกมุ่นอยู่ในดินแดนต่างประเทศ ฉันสามารถเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงในชีวิตของคุณได้เมื่อคุณทำ และฉันเชื่อว่าโลกของคุณจะขยายและกว้างขึ้นอย่างแท้จริง ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ ถ้าคนไทยได้นิสัยของคนญี่ปุ่นมาเพิ่มอีกสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รับรองประเทศไทยจะเจริญมาก เช่นความเกรงใจไม่รบกวนคนอื่นเคารพกฎหมาย โดยเฉพาะการจราจร รวมถึงในการรับผิดชอบต่อตนเองกับสังคม โดยเฉพาะในเรื่องของวินัยตรงเวลาความสะอาดและสิ่งแวดล้อม รักในการเรียนรู้ใส่ใจในรายละเอียดที่เล็กๆน้อยๆ แต่ฉันก็ขอไม่เอาแบบทางการอึดอัดจนเกินไปแบบของญี่ปุ่น ความคิดเห็นท่านต่อไป เมื่อฉันอยู่ในญี่ปุ่นฉันต้องแกล้งทำเป็นที่จะกลมกลืนกับพวกให้ได้ นี่เป็นชีวิตที่ค่อนข้างเครียด แต่ในประเทศไทยคุณสามารถแสดงออกได้อย่างอิสระ และไม่มีใครตัดสินว่าคุณแตกต่างจากพวกเขา ความคิดเห็นท่านต่อไป คนญี่ปุ่นในประเทศบ้านเกิดของพวกเขาสุภาพมาก ฉันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคนบางคนเมื่อพวกเขาอาศัยอยู่ที่นี่ แต่ชาวต่างชาติชาวญี่ปุ่นบางคนที่ฉันพบในประเทศไทยนั้นหยาบคายมาก จนฉันคิดว่าพวกเขาลืมมารยาทที่บ้านไปแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อไป เนื่องจากคนไทยกับคนญี่ปุ่นจะมีนิสัยที่คล้ายคลึงกันระบอบการปกครองก็เหมือนกัน พวกเขามีสัมพันธ์ไมตรีต่อกันมีความช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันมาอย่างช้านาน เวลาเดือดร้อนทั้งสองชาติจะเป็นชาติแรกๆที่ช่วยเหลือกัน และไม่เคยลืมบุญคุณซึ่งกันและกัน ที่สำคัญในประเทศไทยมีอิสระ ไม่มีการเอาเรื่องของศาสนามาเป็นกฎข้อบังคับสร้างความอึดอัดใจให้กับชาวต่างชาติที่มาท่องเที่ยว ประเทศไทยจะให้เกียรติกับทุกชาติทุกศาสนาเหมือนกันหมด ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันอาศัยอยู่ที่เมืองไทยมาห้าปีแล้ว บางครั้งมันก็เครียดแต่ฉันสามารถมีเพื่อนที่ดีที่สุดที่นั่นได้ และพวกเขาก็ทำให้ฉันดีขึ้นฉันเป็นคนญี่ปุ่น และฉันสามารถพูดได้ว่า คนไทยพวกเขายังเป็นคนที่ดีกับฉันมากในทุกๆเรื่อง ความคิดเห็นท่านต่อไป ที่น่าสนใจคือเกือบทุกคนในวิดีโอนี้ย้ายออกจากญี่ปุ่น เพราะพวกเขารู้สึกว่าไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้ หรือพวกเขาพบว่าการเชื่อมต่อกับผู้คนง่ายกว่า ฉันจะอธิบายว่าทำไมความเหงาจึงแพร่หลายในสังคมญี่ปุ่น ฉันสงสัยว่าสิ่งนี้กำลังถูกพูดถึงในญี่ปุ่นหรือไม่ ความคิดเห็นท่านต่อไป ประเทศไทยมีความอิสระในชีวิตความคิดและความสงบ ซึ่งแน่นอนว่าจะแตกต่างจากประเทศญี่ปุ่นที่สังคมต้องอยู่ในกรอบที่ถูกกำหนดไว้อย่างเข้มงวด ดังนั้นคนญี่ปุ่นจึงต้องการแสวงหาความหลุดพ้นจากสังคมในประเทศตัวเอง ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ ฉันเห็นด้วยคนญี่ปุ่นและคนไทยมีความคล้ายคลึงกันมากในหลาย ๆ ด้าน ไม่จะเป็นในเรื่องของความสุภาพและมารยาทที่เป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุด เราไหว้พวกเขาโค้งคำนับเราเข้าคิวพวกเขาเข้าคิวเป็นต้น ฉันมีเพื่อนชาวญี่ปุ่นมากมายทั้งอาศัยอยู่ในประเทศไทยและในประเทศญี่ปุ่นด้วย พวกเราจะมีวัฒนธรรมดีๆมากมายในญี่ปุ่น ความคิดเห็นท่านต่อไป ล่าสุดคนญี่ปุ่นเลือกเกษียณที่ไทย เพราะมีความต่างจากค่าการเงินการบำนาญที่ญี่ปุ่นไม่พอใช้ แต่พอเอามาใช้ที่ไทยจะสามารถใช้ชีวิตเทียบเท่ากับชนชั้นกลางในไทยได้เลย และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียนนะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อคลิปวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ